ศูนย์อะไรดีส่วนตำไทยนะเออพูดทีนี้พูดตำไทยตำไทยนะครับก็คือ มันปฏิเสธไม่ได้เลยครับมันมันยังผมคิดว่ารอบนี้มันน่าจะยังมีเจ็ด เพราะว่าอะไรเพราะว่า คือสูตรอะผมทำสามสูตรอะครับมันมันชนกันที่เจ็ดสูตรแรกน่ะมันได้หนึ่งกับเจ็ดสูตรสองมันได้เจ็ดแปดเก้ามาตัวหนึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้แบ่งปันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแบ่งปันให้แล้วก็สูตรสามจะมี หนึ่งกับเจ็ด สูตรสอง สองกับเจ็ดสูตรสาม ตำตำไทยนะ เจ็ดแปดเก้ามาหนึ่งตัวแล้วก็มีสูตรหนึ่ง เด่นหนึ่งกับหก แต่ล่างนี่ผมทำยาก มันวิมันทำไม่ได้ผมนั่งทำเบิดมือเบิดเวนแล้วผมเฮ็ดบ่ได้แต่ว่าถ้าเป็นบนนี่ผมทำได้แต่ถ้าจับล่างตัวเดียวนะยากผมพูดเลย แล้วรอบนี้ก็เลยเป็นที่มาของตำไทยนะ พระเอกเจ็ดพระรองพระรองเก้าอันนี้จะเป็น ไม้เอกปักชื่อ บ้านเฮียจอนใช่ไหมใช่เฮียจอนหนึ่งหกแปด อยู่แล้วไม่กักไม่อะไรทั้งนั้นใครชอบก็ดูใครไม่ชอบก็ผ่าน ผมไม่จำเป็นที่จะเอาเลขในกลุ่มมาบอกแม่แม่พี่ก็ได้สำหรับตำไทยแต่ผมไม่ใครตามมาก็รู้อยู่แล้วผมเป็นคน เราเป็นคนชอบแบ่งปันเรามีอะไรก็แบ่งปันกันอยู่ที่ว่ามันจะมาไม่มาหรืออันนี้ผมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมให้ตำไทยแล้วไปจุดธูปกันตอนนี้หนึ่งทุ่มสามสิบสอง เดี๋ยวมีคนจมมีว่าซื้อมาได้ ตำไทยครับ ตำไทย อันนี้ มันไปไหนวะ เดี๋ยวเอาตำไทยให้ดูครับแป๊บหนึ่งตำไทยใส่ไข่เค็ม เดี๋ยวไปจุดธูปคนแปดร้อยเลยขอดูนะ จริง คนคนมาดูเลขธูปกันอันนี้ตำไทย ตำไทยตำไทย เจ็ดกับเก้าอันนี้อันนี้คือสี่คู่ที่ปล่อยไปก่อน หน้านั้นก็คือลงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบใช่ไหมเออยี่สิบครับแล้วก็ เอาชุดเต็มเลย อันนี้เลขสี่ตัวใครชอบจัดไป อันนี้เด่นวันศุกร์ อันนี้แคปชุดครับอันนี้คือตำไทยรอบนี้เจ็ดกับเก้าฟันไปที่เจ็ดเม็ดเดียวให้เจ็ดเก้าสองมักแหงหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งอันนี้ตำไทยนะ ไปเราจะไปจุดธูปไปแล้ว ใครเพิ่งเข้ามานะวันนี้ตำลาวนะ